ทำไมเราต้องไปทานของต่างประเทศนะฮะ
นั่นน่ะสิแพงๆโอ้
มันแพงมากนะขวดหนึ่งเป็นพันกล่องหนึ่ง 30 ซอง3,000 กว่าบาท
ใช่ใช่ อืม
ผมว่ามันเกินไปฮะของหลวงพ่อนี่
ถูกมากเลย
<laughs> ถูกและดีฮะนะครับ
ถูกมากเราอาตมาคิดอย่างนี้นะบางคนแบบว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่ขึ้นราคาขวดก็ใหม่เอี่ยมเลย
ครับ
ต้นทุนก็สูงละ ค่าขนส่งค่าคนงานค่าคือทุกอย่างมันต้องค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
ครับ
อาตมาคิดนี้ว่า บุญนิยมของเราเนี่ยเอาแค่พออยู่ หนึ่ง
อืม
สองอาตมาคิดอย่างนี้นะที่แรกโอ้คนลุ้นอาตมามากเลยว่าให้ขึ้นราคาหน่อยมันจะได้มีพออยู่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่อยู่รอดอาตมามาได้คิดตรงนี้ว่า คนป่วยเนี่ยเขาก็ทุกข์จะแย่อยู่แล้วนะรุต ใช่ไหม
สำคัญเลยครับ
โอ้โหทุกข์จะแย่อยู่แล้วทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็หนึ่งแล้วนะ
ครับ
ทุกข์เพราะค่าใช้จ่ายเขาไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะพอแล้วเราไปเอาเขาแพงอีกเนี่ยนะ แหม ใจมันดำ
<laughs>
มันทำไม่ลงอะนะ
ครับ
อาตมาถ้าแจกได้จะแจกเลยนะจะทำแจกทำให้เลยถ้ามีทุน
และ โอ้และสิ่งที่หลวงพ่อทำนะฮะถูกอยู่แล้วเนี่ยแล้วเป็นของดีด้วยอย่างภูคาวที่หลวงพ่อทำเนี่ยฮะ
อืม ใช่ อืม
มันมีฤทธิ์ในการกำจัดน้ำเหลือง
อืม
น้ำเหลืองเสียนั้นกำจัดนะครับแล้วก็โอ้โหมันสารพัดที่ในการรักษาโรคเพิ่มภูมิบำโหฬารเลยภูคาวนะฮะ
อื ม
คนไทยมองข้ามไปหมดเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็งวงตาลเนี่ยงวงตาลเนี่ยนะฮะในภาพนะฮะจะเห็นว่า
โอ้
มันสำหรับคนที่กินข้าวไม่ได้
อืม
ทำให้คนนั้นกินข้าวได้
อืม
อย่างคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยกินข้าวไม่ลงเนี่ย
อืม
ทานไอตัวเนี่ยนะฮะ
อืม
ชาสแกนาคัดเขานะฮะผมทวนให้เลยนะสแกนา
อ่า
คัดเขาพิกุลภูคาวงวงตาลเอา5ตัวก็พอนะครับ
อืม
เอามาบดรวมกันนะครับแล้วก็ทำเป็นชาชงใส่น้ำนะฮะแล้วมาดื่ม
อืม อืม
สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันจะไปรักษาแก้เกี่ยวกับน้ำเหลืองเสีย มะเร็งนะฮะเบาหวานความดัน
อืม
แล้วก็พวกโรคเอดส์เพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีขึ้น
ที่จริงมันมีมากกว่านั้นนะรุดบอกให้หมดเลยดีไหม มีเจียวกูหลาน
ครับมีเจียวกู้หลานเจียวกู้หลานนี่หาง่ายๆใบหม่อนเนี่ยหาง่ายๆคือที่ผมพูด5ตัวคือเป็นสิ่งที่เขาสกัดกันขึ้นมานะครับแต่ว่าผมเพิ่มอีก2ตัวเพื่อให้ทานได้ง่ายขึ้นนะครับ
<laughs> จะไปเอาที่ไหนเจียวกูหลาน เหรอเอาใบหม่อนนี่เยอะ อ๋อเหรออ๋อ อืม ทีนี้ถ้าเอามาทำชาเนี่ย ขบวนการยังไงเอามาแห้งอบ
เอามาไม่ยากเลยครับหลวงพ่อก็เอาตรงในส่วนไหนของเขาก็ได้อย่างงวงตาลมันก็เป็นงวงใช่ไหมฮะ
ป่น อืม
เราเอาส่วนไหนของสแกนนาคัดเข้าพิกุลเนี่ยพวกนี้เอาดอกเอาใบเอาแก่นเอารากได้หมด เราก็เอามาตากแห้ง
แต่แห้ง
ตากแห้งแล้วก็
บด
บดเสร็จแล้วก็มาใส่ซองนะฮะ
อ๋อ
ใส่ฟองผ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ซองกระดาษ
หนึ่งซองหนึ่งน้ำหนึ่งแก้ว
ใช่ครับ
ชงหนึ่งซองนี่กินทั้งวันเลย
กินทั้งวันเลยครับ
จนกว่าจะจืด
ใช่ครับเนี่ยฮะทำทานกันเองได้เลยฮะแล้วก็ชงทานเนี่ย
บอกสูตรขนาดนี้แล้วเนี่ยนะไม่ต้องซื้อ
ครับ ครับหรือหลวงพ่อจะเอาตัวนี้นะฮะอย่างสแกนนะคัดเขาพิกุลภูคาวงตาลเนี่ยเอามาทำ
ไปทำเอาเลย <laughs> เออเออ
เป็นน้ำเอนไซม์อย่างนี้ฮะ
อ๋อ เหรอ เราสดๆมาเลยก็ได้นะ
ได้เลยครับ
ถ้ามีวัตถุดิบนะเนาะ
ได้เลยครับ
เนี่ยสรรพคุณบอกเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะควบคุมไขมันและน้ำตาล
ครับ
รักษาเบาหวานได้ ลดความดันพวกความดันสูงต้องกินยาบ่อยๆนี่ก็กินนี่แทนจะดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
ผลข้างเคียงจะไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้องกันมะเร็งนะรักษาตับนิ่วในตับ โดยเฉพาะอีกข้อนี้แหละหมอ รุดจะบอกว่าคนเนี่ย จะสนใจเยอะเพราะโรคปวดเส้นปวดข้อปวดหลังปวดเอว
ครับ
คนงานมาเป็นกันเยอะเลย
ครับตัวนี้ช่วยได้ดีมากครับ
ใช่เพราะเขาทำงานหนัก
มันช่วยคลายเส้น
แล้วไปกินอาหารแต่กินแต่สารพิษ
ครับ
เยอะแยะแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะ
อื
เขากินอะไรรู้ไหมกินน้ำหมักที่เราทำเนี่ยเอามาแจกเลยคนงานเนี่ยเอาไปเลยคนละขวดคนละขวด
ม แล้วน้ำหมักที่หลวงพ่อหมักนะยิ่งนานเนี่ยมันยิ่งมีพลังชีวิต
โอ้ยิ่งนานยิ่งดีใช่
ญี่ปุ่นก็มีเครื่องวัดพลังที่เขาเรียกว่าพลังฮาโดะฮะ
อืมฮึ
เขามีเครื่องวัดเลยนะครับ
อืม
ว่าน้ำหมักตัวนั้นมีพลังแค่ไหน
อ๋อเหรอ
ครับ
แหมอยากจะได้สักเครื่องนะเพราะเราจะมาเช็ค
<laughs> มันมีอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่ดรชัยวัฒน์ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะครับผม
ดู อ๋อรู้จักกันดีรู้จักกันดี
นะครับ
แกเชี่ยวชาญเรื่องชีวภาพเรื่องจุลินทรีย์
ครับ
ทำงานวิจัยเรื่องนี้อยู่
แล้ว
เคยมาถ่ายทำอาตมาด้วยนะ
อื
มาถ่ายทำอย่างละเอียดเลยยังมีซีดีอยู่เลยที่อาจารย์ชวัฒน์มา
ม ครับ
ช่องไทย PBS มั้งรายการชาววิชิตชาวบ้าน
อื
อาจารย์ชวัฒน์นี่แหละไปดูเลยตอนนั้นทำอยู่ที่อินบุรี
ม
ว่าจะเชิญกันมาที่เนินเพราะเนินเดี๋ยวนี้โอ้โหใหญ่โตมหึมาเลย
โอ้น่าเชิญมานะครับหลวงพ่อครับเนี่ยให้ความรู้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยที่น้ำหมักที่ผมมาคุยเรื่องน้ำหมักหรือน้ำเอนไซม์เพราะว่า
ใช่ โอเค
ตอนนี้เนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ย เวลาหลวงพ่อเวลาหมักขึ้นมา
อืม
น้ำหมักที่หมักนานๆเนี่ยหลวงพ่อจะสังเกตจะเห็นไหมฮะจะมีวุ้นขึ้นมาลอยอยู่ข้างบน
อ่าใช่ใช่
วุ้นตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่า
อืม
มันแสนจะมหัศจรรย์นะครับเดี๋ยวดู
อืมนี่เรายังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เลย
เขาเรียกตัวนี้มันเขาเรียกมันว่าเบต้ากลูแคนนะครับเราสามารถสกัดเบต้ากลูแคนจากวุ้นตัวนี้ได้นะครับเบต้ากลูแคนเนี่ยมันมีโซ่ของมันเนี่ยมันมีหลายพันธะนะครับมีหลายสายแล้วแต่เบต้ากลูแคนที่ญี่ปุ่นเอามาใช้เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบเนี่ยที่มาใช้คือเห็ดหลินจือข้าวโอ๊ตนะครับแล้วก็ข้าวบาเล่แล้วก็ยีสต์
อืม
เป็นวัตถุดิบแล้วก็ใช้น้ำหมักเนี่ยมาผสมเข้าไปหรือจุลินทรีย์ไปกระแทกมันออกมา
อืม
กระแทกมันออกมามันจะได้น้ำแล้วก็ได้วุ้น
อืม
เขาเอาวุ้นตัวนั้นนะฮะหลวงพ่อฮะ
อืม
เอาวุ้นตัวนั้นนะมาสกัดเอาโปรตีนออกเอาไขมันออก
สกัดยังไง
เขามี
มีกรรมวิธี
โดยเป็นกรรมวิธีครับที่วิธีการสกัดจริงๆก็เป็นมันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะเป็นวิธีการ
เหรอ อ๋อ
จริงนักวิทยาศาสตร์ไทย
ถ้า สมมติมีวุ้นเนี่ยไม่ต้องมาสกัดให้มันยุ่งยากเงี้ยเอาวุ้นมาเป็นอาหารเป็นยาเลยโดยตรงเลยได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยแต่ว่าของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไอ้โปรตีนกับไอ้ไขมันตัวนี้มันจะไปกระตุ้น
เหรอ อ๋อ
บางตัวทำให้เกิดภูมิแพ้ได้ไปกระตุ้น
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสกัดออกมันก็จะช่วยทำให้มันการทำงานมันดีขึ้นนะครับ
อ๋ออืม
ซึ่งไอ้ ตัวนี้เบต้ากลูแคนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียก1.3 กับ 1.6 ตัวนี้จะดีมาก
อืม
เบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นสารมหัศจรรย์อาจารย์เดี๋ยวคุณ หลวงพ่อดูรูปนะฮะ
อืม
มันเป็นอะไรที่อันนี้คือรูปเซลล์นะครับเป็นรูปเซลล์นะฮะแล้วเขาเจาะเข้าไปในเซลล์
อ๋อ
ท่านเห็นภาพสี เหมือนไข่ดาวนะฮะ
อืมสีฟ้า
สีฟ้าแล้วมีสีฟ้าอยู่ตรงกลางนะฮะ
สีเขียว สีเขียวสินะสีเขียวตรงกลาง
นะครับตัวนั้นเนี่ยเหมือนไข่ดาวตัวนั้นเนี่ยเขาเรียก macrophage macrophage เนี่ยมันเป็น เม็ดเลือดขาว
อ๋อ
ชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งใจกลางเซลล์ของมันเนี่ยมันมีภาครับเขาเรียก receptor
อืม
นะครับแล้วเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นเหมือนกุญแจ ซึ่งไปไข
อืม
ไอ้รูตัวเนี้ยเหมือนกับมันเป็นเข้าสลักกันพอดี
อืม
เดี๋ยวผมต้องพูดให้เขาเข้าใจง่ายๆคือเบต้ากลูแคนมันเหมือนกับ เป็นกุญแจ
อืม
ซึ่งไปไขสลัก
อ๋อ
พอดีของไอตัว
พอดี
macrophage
เปิดล็อกเลย
เบอร์ล็อกเหมือนกับป๊อปอายกินผักโขม
อืม <laughs> แข็งแรงขึ้นมาทันที
มันจะแข็งแรงมันจะกระตุ้นไอตัว
เออ
macrophage ตัวเนี้ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันนอนนิ่งๆมันขี้เกียจ
เออ อืมอืม
มันจะทำให้ไอตัวเนี้ยมันขยัน
อ๋อ
มันดุร้ายแล้วมันไปขวาดสิ่งต่างๆออกมา
เหรอ อันนี้มีผล มาเคยสัมภาษณ์คนงานที่อาตมานะ
ครับ
ชื่อตุ๋ยช่างตุ๋ยอ่ะ แกเล่าสภาวะแกนะแกบอกว่าแกบอกตื่นขึ้นมาแล้วมันไม่อยากทำอะไรมันเพลียมันเบื่ออะไรไปหมดเลยนะ เสร็จแล้วแกกินในน้ำภูเขาน้ำหมักเลยนะบอกโอ้ยแปลกนะมันกระปี้กระเป๋ามันสดชื่นมันเหมือนป๊อปอายกินไอ้นั่นอ่ะ
ครับ <laughs> ผักโขมนะฮะใช่ใช่ครับ
ผักขมอ่ะนะเออมันฟิตขึ้นมาเลยมันก็คึกคักขึ้นมาอะไรขึ้นมาบอกโอ้ยมันเร็วป่านนั้นเลยเหรอ
มันเป็นอย่างนั้นครับ
เออคล้ายๆมันถูกปลดล็อกอย่างว่านะ
เขาพูดถึงว่าไอตัวเป็นสารชนิดเดียวในโลกเลยนะครับ
อืม
เขาทำวิจัยกันเป็นพันงานวิจัยซึ่งคนไทยน่าจะไปศึกษาดูทำเป็นพันงานวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคน
อืม
เป็นสารมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลก
อืม
ที่สำหรับเพิ่มภูมิต้านทานและแก้มะเร็งนะฮะ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ เซลล์เนี่ยคนเรานะฮะมันมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยอยู่2จำพวกมันมีแบบแกนูกับไม่มีแกนูแบ่งเป็นทั้งหมด5ชนิดนะครับ
อืม
มันจะแบ่งเป็นผมไม่ต้องลงลึกมากดีกว่า
อืม
ไอตัวหนึ่งเนี่ยมันมีแบ่งเป็น2จำพวกพวกหนึ่งเนี่ยไม่มีแกนูเขาเรียก monocyte นะครับ
อืม
monocyte เนี่ยมันจะเป็น เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่นะครับซึ่งมันมีอยู่ในกระแสโลหิตเรานะครับมันวิ่งอยู่ตามกระแสโลหิตเราถ้ามันฝังตัวเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนตัวเป็น macrophage ที่ผมพูดไปเมื่อ
อืมอืม
ครู่ฮะ macrophage ตัวมันจะใหญ่ขึ้นแม้ macrophage ตัวนี้เนี่ยถ้ามันได้รับเบต้ากลูแคนเข้าไปเนี่ย มันจะทำงานเนี่ย มันจะทำงานดุร้ายขึ้นมันก็จะไปขวาดเอาเซลล์มะเร็งทั้งหลายเนี่ยกินเลยนะฮะหลวงพ่อ
อืม อืมอืม
มันกินเซลล์มะเร็งเสร็จมันก็เอาซากของเซลล์มะเร็งเนี่ยมาติดที่ตัวมัน
อ๋ออืม
มันเอาซากของเซลล์มะเร็งมาติดที่ตัวมัน
อื
ในเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียก
ม
helper T cell เนี่ย
อ่า
มันก็จะมาอ่านเสร็จมันจะ
อ๋อ
copy มัน copy มามันก็จะเป็นกลายเป็น B cell มันจะสร้าง
อืม
B cell ขึ้นมา B cell ตัวนี้มันจะ copy ไอตัวมันเนี่ยเป็นล้านล้าน copy นะครับ
อืม
แบ่งตัวเซลล์ใหม่เขาเรียก plasma cell
อืม
เพื่อกระจายไปในร่างกายเรา
อืม
และขวาดเอาไอ้พวกเซลล์มะเร็งต่างๆที่มันผิดปกติเนี่ยทิ้งไป
อืม
และมันจะกระตุ้นภูมิร่างกายทั้งตัวขึ้นมาทั้งหมดเลย
อืม
เขาเลยบอกว่าเรียกตัวนี้ว่าสารมหัศจรรย์เบต้ากลูแคนมันเป็นลงล็อกสลักอย่างนี้ฮะเป็นสารหนึ่งเดียวซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้ฮะ
อื ม อืม อืมอัศจรรย์เนาะ
อัศจรรย์ครับ
สิ่งเราที่เกินกว่าที่คนไม่ใช่รู้ง่ายๆแล้วเรื่องนี้อืม
คือเขาวิจัยผมอ่านแล้วผมตกใจนะฮะเขาวิจัยขึ้นมาเนี่ยไอตัว
เหรอ อ๋อ
macrophage เนี่ยมีตัว ตรง receptor มันเป็นภาครับมันไม่รู้กี่ไมครอนและไอตัวนี้มันเหมือนกับเป็นสลักที่เข้าไปในภาครับมันพอดีอะ
เออเหมือนกุญแจอย่างที่ว่านะปลดล็อกเลยเออ
ไปกระตุ้นนะฮะ แล้วมันมีอย่างเงี้ยฮะ หลวงพ่อฮะตัวคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย
อืม
คนเป็นมะเร็งเนี่ยควรกินตัวนี้ฮะ
อืม
คนกินตัวนี้ยัง
วุ้นเนี่ยนะวุ้นเนี่ยนะ
วุ้นนะฮะ
อะไรโคแคนนะ
เบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนครับ
เบต้าคูแคน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งรถอาตมาแปลกใจ คือทำอยู่ที่ตอนนั้นอาตมาไปทำอยู่ที่อินบุรีอ่ะที่อินบุรีสิงห์บุรีชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย มีคนจีนนะแต่เขาพูดไทยได้ เขาเห็นอาตมาหมักเขาไปดูโอ้โห ทำไมเป็นวุ้นเยอะจังเลย คุณรู้ไหมเนี่ยวุ้นพวกเนี้ย มีค่ามหาศาลเลย ผมจะขอซื้อเนี่ยจะขายไหม เขาบอกเขาไม่เกี่ยงราคาด้วยนะ
เนี่ยครับ ครับ
บอกเท่าไหร่ก็เอา นะแล้วเขาจะขอคืออย่าไปขายใครนะส่งแล้วไอ้เราไม่รู้เรื่องใช่ไหมเพราะเราไม่เคยมาใช้ประโยชน์อะไรเลยบางทีก็แจกบ้างทิ้งบ้างอะไรบ้างเลยนะ
ครับ
บุญทั้งหมดที่มันขึ้นอยู่ที่ฝาลอยอยู่นะ
ครับ
โอ้โหคนจีนคนนั้นแกรู้อะแกมีความรู้ใช่ไหมแกเห็นว่ามันมีคุณค่าแกเหมาเลยซื้อเป็นถังเลย โอ้โห
ของผมมีอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จะเอา
อืม
มาปั่น ผมจะตัดมาบางส่วนนะฮะมาปั่นกับน้ำผักผลไม้โอ้ทานแล้วดีมากครับหลวงพ่อครับ
อ๋อ เหรอ เอามาทานวิธีใดได้บ้าง
เอามาทานวิธีใดวิธีง่ายที่สุดเลย ก็เอามาปั่นด้วยน้ำปั่นรวมกับน้ำ
อ๋อปั่นรวมกับน้ำ
หรือปั่นรวมกับ
ผักน้ำผลไม้
น้ำเอนไซม์ก็ได้ที่เรามาเรา
อ๋อ อ๋อ
ถูเราน้ำเอนไซม์1ช้อนโต๊ะใส่ไป
อืม
นะครับเราก็เอาวุ้นสัก1ช้อนชาเต็มๆ
อืมอืม
ใส่เข้าไปแล้วก็มาปั่น หรือจะทานอย่างนั้นเลยก็ได้แต่ถ้าปั่นแล้วเนี่ย
อ๋อถ้า อ๋อ
ผมอยากให้ปั่นเพราะว่าปั่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผนังเซลล์นี่มันแตกมันย่อย
อืม อืมเหรอ
เมื่อดื่มเข้าไปเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยมันย่อยได้ง่ายดูดซึมได้ง่ายกว่านะครับ
อืมไม่ต้องกินมากชิ้นเล็กๆช้อนชาสองช้อนชา
ไม่ต้อง ทุกวันครับแค่นั้นพอฮะ
ทุกวันเหรอ
มันช่วยได้หมดเลยฮะ
อืมถ้ากินมากก็เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรฮะที่เพียงแต่ว่า
เหรอ
หลวงพ่อสังเกตไหมครับว่าคนดื่มน้ำเอนไซม์แล้วร้อน
เพราะเรามีเยอะ <laughs> เออเออ
เพราะว่าอะไรฮะเพราะพวกนี้มันไปกระตุ้นภูมิต้านทานภูมิต้านทานก็จะ
บางคนกินแล้ว อ๋อ
เวลาเป็นไข้ร่างกายมันสู้กับโรคนะ
อ๋อความร้อนเกิดความร้อน
มัน จะเพิ่มความร้อนในการฆ่า
อืม
ไอตัวแบคทีเรียตัวอื่น
อ๋อ
เอนไซม์ก็เหมือนกันแล้วทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะร้อนร้อนวิธีแก้ง่ายฮะก็ดื่มน้ำบ่อยๆดื่มน้ำบ่อยๆมันก็เป็นตัวขับสารพิษในร่างกายเราไป
เหรอ อืม อ๋อดื่มน้ำบ่อยๆบางคนไปกินยาลดไข้อีก <laughs> เออกินยาลดไข้เนี่ยเหมือนกับไปกดภูมิคุ้มกัน
โอ้โหห้าม กินยาลดไข้เลยครับ ครับ
นะเออเป็นผลเสียไปเลย
ครับแล้วมันมี ตัวของสมาคมของโรคมะเร็งของอเมริกันเลยนะฮะ เขาคุยถึงเรื่องมีสวเมื่อปี 2551 นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นมาไม่นานเองเป็นวุฒิสมาชิกนะฮะ วุฒิสมาชิกเนี่ยชื่อเอ็ดเวิร์ดเคนเนดีชื่อดังมากเลย
อืมอืม
เขาเป็นคนผลักดันเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายเกี่ยวเรื่องต้านมะเร็งเรื่องโรคมะเร็งเข้าสู่สภาแต่ว่าระหว่างที่ประชุมอยู่นะฮะปี
อ๋อ
2551 เนี่ย เขาชุมอยู่เนี่ยเขาชักเสร็จเขาก็ตกใจกันหมดเลยเขาพา ท่านเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจปรากฏว่ามีเซลล์มะเร็งที่สมองซีกซ้ายกลีบสมองซีกซ้าย
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องตกใจกันก็ เลยระดมเนื่องจากว่าเขามีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับหมอแผนปัจจุบันเนี่ย ผมไม่ได้โจมตีหมอนะครับเดี๋ยวต้องบอกไปก่อนนะครับ
อืม อืม
หมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขาคิดว่าเก่งที่สุด
อืม
เขาก็เลยระดม หลวงพ่อก็ทราบอยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้มาก
อืม
เขาก็จะเอาคัดหัวที่มาเลยไม่ว่าหมอผ่าตัด หมอฉายแสงหมอทำคีโมรวมมาทั้งหมด9คน
อืม
นะครับแล้วก็ผ่าตัด ท่านสวท่านนี้
เอ็ดเวิร์ดเคนเนดี
ท่านเอ็ดเวิร์ดเคนเนดี ผ่าตัดเสร็จ แล้วก็ประกาศเลยประกาศชัยชนะว่าผ่าตัดเนื้องอก เซลล์มะเร็งออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นผลสำเร็จปลอดภัยทุกประการ แต่หลังจากนั้นประมาณ10 เดือนเนี่ย เสียชีวิตฮะ
เพราะ
เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันลามไปทั้งหมดมันจะมีเซลล์ตัวอื่นลามทั้งหมดเลย
ในเมื่อเอาเซลล์ อ๋ออ๋อ
สมาคมการแพทย์อเมริกันเลยออกมาพูดบอกว่า วิธีการที่ผ่านมา30 ปีถึง40 ปีในการรักษาโดยการผ่าตัด
ฉายแสง
ฉายแสง
คีโมอะไรเนี่ย
คีโมไม่ใช่
เปอร์เซ็นต์รอด
3ขั้นตอน3วิธีการ3ขั้นตอนเนี้ยไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องของ
อืม
การรักษาแผนปัจจุบันการรักมีขั้นตอนที่4คือ การเพิ่มภูมิต้านทานครับ
อืมอืม
การเพิ่มภูมิต้านทานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆหลวงพ่อฮะเซลล์มะเร็งเนี่ยมีดร.ออโต้ ชื่อดร.ออโต้วอร์เบิร์ตได้ โนเบล 2 ครั้งนะครับได้โนเบล2ครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามะเร็งเนี่ยมันเกลียดที่สุดอะไรฮะ
ดูไพรอืม อืม
เกลียดออกซิเจนนะฮะ
อ๋อเหรอ
มันเกลียดความเป็นมันเกลียดออกซิเจนมัน ไม่ชอบมันชอบออกซิเจน
ชอบออกซิเจน
ชอบออกซิเจนและชอบเลือดที่เป็นด่าง
อืม
ชอบความเป็นด่าง
อืม
นะครับ มันมะเร็งมันกลัวที่สุดออกซิเจนกับความเป็นด่างผมพูดผิดมะเร็งมันกลัวที่สุดคือ ออกซิเจนกับความเป็นด่าง
ออกซิเจน กับความเป็นด่าง
มันชอบกรด กับชอบในที่ที่ไม่มีออกซิเจน
ชอบกรด อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารทุกวันนี้หลวงพ่อเห็นไหมฮะ
อือฮึ
เราทานเนี่ยแป้งน้ำตาล
อืม
พวกนี้มันเป็นกรดหมดเลยฮะ
เป็นกรดหมดเลยอืม
เนื้อสัตว์เป็นกรดหมดเลยฮะ
อืมเป็นของดีของมะเร็ง
โอ้ของดีเลยครับเพราะ
<laughs> อาหารของมะเร็งเลย
อาหารมะเร็งแป้งน้ำตาล
เออ เหรอ
แล้วเราทานกันล้นเกินมากกันเหมือนกับชาเขียวขวดหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
วิธีการเราทำยังไงฮะผมชอบวิธีการของหมอเขียว
อืม
หมอเขียวเขาจะใช้ผัก
อืมใช้ผัก
นะฮะผักเข้ามาผักมันมีความเป็นด่าง
ความเป็นด่าง
นะครับแล้วก็เอาน้ำย่านางน้ำอะไรก็ตามมันมีความเป็นด่างมันช่วยได้
น้ำด่างเนี่ย อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สุดยอดอย่างนั้นฮะเราต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันทั้งหมด
อืม
มันมีของด็อกเตอร์คนหนึ่งด็อกเตอร์ทอมบู
อืม
ด็อกเตอร์ทอมบูเนี่ยนะมันเป็นศาสตร์มหัศจรรย์มาก
อืม
แล้วก็เดินสายทั่วโลกนะครับ เขารักษาคนไม่ต่ำกว่า 4-5 แสนคนทั่วโลกคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายเขารักษาไง
อืม
ตัวเขาเองดร.ทอมบูคนนี้เขาเป็นมะเร็ง ที่ปอดเขาเป็นหมอนะฮะ
อืม อืม
เขาเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วเขาก็ไปให้หมอด้วยแผนปัจจุบันเนี่ยไปผ่าตัดเพื่อเอา
อืม
เซลล์มะเร็งออกผ่าเข้าไปฮะหลวงพ่อฮะปรากฏว่าเซลล์มะเร็งมันลามไปทั้งปอดหมดแล้ว
โอ้
เขาเลย เย็บกลับไปแล้วก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้นะยังไงก็ไม่เกิน6 เดือนหมอด้วยกันบอก
อืม
ดร.คนนี้เนี่ยก็จะหาวิธีการว่าทำยังไงเนี่ยตัวเองถึงจะหายจากมะเร็งตัวนี้ได้
อืม
เขาใช้วิธีการเพิ่มภูมิต้านทาน
อืม
แต่วิธีการเพิ่มภูมิต้านทานของเขาเนี่ยมันผมว่าใช้ความว่ามหัศจรรย์
อืม
เขาใช้อะไรนะฮะหลวงพ่อฮะเขาบอกว่าเขาใช้เครื่องปั่นน้ำผักผลไม้
อ๋อ
ไม่ใช่แยกกากนะฮะ
อืม
น้ำปั่นผักผลไม้
อืม
ซึ่งมันแตกต่างจากคนอื่น เอาหลวงพ่อเวลาทานผักผลไม้เนี่ย เราใช้ปากเคี้ยว เนี่ยแล้วกินเข้าไปในกระเพาะอาหารเนี่ยร่างกายเราดูดซึมได้เต็มที่แค่ 10%
อืม
สารพวกโพลีฟีนอลแร่ธาตุต่างๆวิตามินต่างๆเนี่ยร่างกายเราดูดซึมได้แค่ 10% เพราะว่ามันหยาบนะฮะเวลาเคี้ยว
แค่10%เองนะ อืม
แต่เขาใช้เครื่องปั่นน้ำผักผลไม้ประมาณ3แรงขึ้นนะครับ
อืม
ขนาด 5,000 รอบมันตีทิ้งในผนังเซลล์ของมันเนี่ยแตกหมดเลย แตกหมดเสร็จเนี่ยมันสามารถ ดูดซึมเข้าไปได้หมดเลยฮะ
มากกว่าหมดเลยเหรอ
หมดเลยครับดูดซึมได้มา 80-90% มากกว่าครับ
อืม มากกว่าที่เราเคี้ยวเข้าไปอีก อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แล้วเขาเปลี่ยนวิธีการเนี่ยมาใช้ตัวนี้แล้วรักษาไปทั่วโลก
อืม
ถ้าเราประยุกต์นะฮะผมบอกว่า อะไรแล้วแต่เนี่ยเรามองเป็นโลกขององค์รวมนะครับเราอย่ามองว่าชนิดว่าตัวนี้ดีที่สุดตัวนี้ดีที่สุดไม่ใช่ครับมองเป็นโลกขององค์รวมแล้วเอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นความมหัศจรรย์ของ
อืม อื ม อืม
วงการแพทย์เลยครับในการรักษาคน
น้ำปั่นผักนี่ หมอรู้สึกคนดรรู้สึกคนแกเชี่ยวชาญเรื่องนี้เยอะเลยนะน้ำปั่นผักรุ่นเคยได้ยินไหม
ครับ อ๋อน้ำปั่นผักคนละสูตรกับแกเลยคนละสูตรกันเลยครับ
คนละสูตรเหรออ๋อ เหรอ
ของดร.รสุคนยังมีน้ำผึ้งอยู่
อืม
น้ำพับยังมีน้ำผึ้งอยู่นะฮะ
เหรอ อ๋อ
ถ้าเราเอานะฮะเอาของหมอเขียวของดร.รสคนมาบวกบางส่วนของดร.
อืม
ทองบูมาบวกบางส่วนเอาเอนไซม์ของหลวงพ่อมาบวกบางผมว่า
อ๋อ <laughs> เหรอสุดยอด
มันสุดยอด <laughs> ผมไว้วันไหนเนี่ยถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมจะเขียนสูตรนี้ขึ้นมาให้ฮะเพราะผมรวบรวมผมมันเป็นคนเขาชอบศึกษา
โอ้เยี่ยมเลย อื มดี อ๋อเหรอ
แล้วจะรวบรวมพวกนี้เขียนขึ้นมาแล้วผมแนะนำวิธีการเหล่านี้ให้กับผู้ป่วยเนี่ย
อืม
ผมใช้คำว่าคนป่วยมะเร็งแล้วก็รักษาวิธีนี้แล้วก็บอกแนวทางวิธีการกิน ดีขึ้นแบบชนิดว่าไม่ต่ำกว่า 50-60% นะฮะ
แหม่เป็นมะเร็งแล้วมันต้องมาคีโมมาฉายแสงเนี่ยเขาบอกทรมานน่าดูเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โห ผมร่วงหมดเลยร้อนทุรนทุรายโอ้อาการน่ากลัวน่าเป็นห่วง
ผมเลยบอกว่าตัวน้ำหมักชีวภาพหรือเอนไซม์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันไปสามารถกระตุ้นภูมิ
อืม
เมื่อกี้หลวงพ่อฮะเขาบอกว่ามีขั้นตอนเดียวเท่านั้น
อืม
ขั้นตอนที่4คือการเพิ่มภูมิให้กับร่างกาย
สร้างภูมิ คุ้มกันอืม อันนี้แน่นอนเลยแล้วไม่ทุกข์ทรมานมากนะธรรมาว่า
แน่นอนที่สุดเลยฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหม
การทานน้ำเอนไซม์ก็เป็นการเพิ่มภูมิชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม อืมฮึ
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับน้ำหมักเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูนะฮะตอนนี้กระแสทั่วโลกเนี่ยดังมากเลย
อ๋อ เหรอ
ไอ้ตัวนี้ก็เรียกคอม
โอ้เรานึกว่าจะดังเฉพาะในเมืองไทยกลุ่มของอาตมาแค่นั้นเอง
<laughs> แต่ว่าอย.บ้านเราผมว่ายังไม่ทันสมัยยังไม่อัปเดตนะฮะ
อืม ไม่ทันสมัยเลย บอกเขาบอกไปขออย.เขาบอกมันไม่มีกฎหมายเขาบอกว่ามันมีอะไรเอ๊ะมันยังไม่เคยมีมาก่อนเลยทำนองนี้นะขอก็ไม่ได้แต่บนขอได้ที่ขอได้แต่มาก็ไม่อยากวิจารณ์ทำไมถึงขอได้
ครับ
เราก็เลยอ้าวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรของดีเนี่ยมาถือว่าถ้าดีจริงนะเดี๋ยวคนที่เขาได้ผลแล้วเขาเรียกร้องเขาเอาไปเอง
ครับไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าในรูปนะฮะเขาเรียกคอมบูชานะฮะมันก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งเกิดจากพวกจุลินทรีย์ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อ ฮะ
แล้วก็มาหมักในชา
อืม
ถ้าในบ้านเราเขาเรียกเห็ดชาแดง
อ๋อเห็ดชาแดง
โอ้โหตัวนี้ก็
อื ม เหรอ
สุดยอดตัวหนึ่งครับ
อ๋อมันมีเห็ดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แต่นี้เราทำโดยไม่ต้องใช้เห็ดอ่ะ ใช้ชาอย่างเดียว
นี่ฮะ ใช่ครับ
ผสมกับไอ้น้ำตาล
ครับ
มันก็เป็นเห็ดชาแดงเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วตัวนี้มันต่อเชื้อได้ง่ายแล้ว 5วันก็เอามาทานได้แล้วนะครับ
มีวุ้น อืม อ๋อเหรอ
และมีตัวหนึ่งตอนนี้เป็นเรื่องดังมากเลยของคีเฟอร์
อืม
นะครับคีเฟอร์เนี่ยปกติเนี่ยคีเฟอร์มันจะคล้ายๆนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเนี่ยหรือโยเกิร์ตที่เราทานกันอยู่เนี่ยมันมีแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสเนี่ยเต็มที่ประมาณ4สายพันธุ์
อืม
แต่ตัวนี้มีทั้งหมด40กว่าสายพันธุ์เป็นตัวดีนะครับ
อ๋อ
ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยเท่ากับมีแบคทีเรียตัวดีอยู่ในร่างกายเรา40 กว่าสายพันธุ์ในร่างกายเรานะครับ
อื ม ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะเว้นนิดนึงไหม
นะ ครับ
พอดีมีสายจากท่านผู้ชมแล้วเขียนเข้ามาแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยซักถามมาได้เลยนะเพราะเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้ครับ
นะเพราะชั่วโมงเดียวเนี่ยอยากเปิดโอกาสให้ซักถามกันมา ให้เต็มที่เลยเพราะว่าคุณรุตอยู่กับเราจะมาโทรถามเรามาทีหลังไม่ได้นะเพราะว่าเราความรู้เลยยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเอาที่เขียนมา รายแรกนะของคุณเบญจิตบอกว่า เป็นคีลอยด์คีลอยด์คืออะไรรู้ไหม
คีลอยด์มันเป็นเนื้อปูดขึ้นมาฮะเป็นคีลอยด์ฮะเป็นเนื้อเป็นแล้วเป็นแผลเป็นแล้วมันคิดมันนูนขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อเหมือนแผลกลายอะไรประมาณนั้นนะเป็นคีลอยด์รักษาแพทย์ปัจจุบันเขาฉีดยา
ครับ
นะฉีดยาแล้วก็ยุบไปเดี๋ยวมันก็เป็นใหม่
อ่า
จะทำยังไงดี
อ๋อเพื่อนคีลอยด์เนี่ยเราก็ต้องบอกตัวเองว่ามันเป็นเซลล์ส่วนเกินนะครับแล้วเป็นแผลเป็นที่มันส่วนเกินขึ้นมาในตั้ง
เหมือนหูดเหมือนอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ครับแต่มันเป็นพื้นใหญ่ๆนะฮะตัวผมเองเนี่ยถ้าในไอเดียผมเนี่ย
อืม อืม
ผมจะให้เบรกพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์
อืม
โปรตีนจากเนื้อสัตว์
โอ้เห็นด้วยเห็นด้วยเพราะตัวนี้ไปสร้างเซลล์
นะครับ ครับ
ไข่อย่างนี้เป็นต้นนะมันไปขยายเซลล์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเบร้กแป้งน้ำตาลซึ่งมีรสหวานจัด
โอ อื
นะครับอย่าคิดทันแป้งสาลีเบรก
ม อืม
แป้งสาลีเบรกนมนะครับแล้วไม่ใช้ไขมันตัวร้ายทำน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันเนยพวกเนยขาวเนยเทียมห้ามใช้
อืม อ๋อ
นะแล้วใช้น้ำมันมะพร้าว
อ๋อ
เอา